วันที่ 20 กรกฎาคม 2567 ทอผู้เฒ่าพาน้องโลมาเที่ยว วันนี้เดินทางจากจังหวัดกาฬสินธุ์มาที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เพื่อมาเที่ยวงานแห่เทียนพรรษาประจำปี 2567 ของจังหวัดอุบลราชธานี ออกจากกาฬสินธุ์ 12 นาฬิกามาถึงที่อุบลราชธานีก็ประมาณ 17 นาฬิกานะครับ เข้าชมงานก็ไปถ่ายภาพรอบๆ ทุ่งศรีเมือง ถ่ายภาพเสร็จก็ดึกนะครับ <laughs> แล้วก็กะว่าจะเดินทางกลับบ้าน ปรากฏว่าแบตเตอรี่เหลืออยู่ 50% ก็เลยแวะมาที่นี่ครับ อาทิรุ่งโรจน์แยกเจรแน จังหวัดอุบลราชธานี และทำการชาร์จ ตอนนี้ชาร์จได้ที่ 85% แต่ปรากฏว่าตอนนี้เวลา 23:30 น. 5 ทุ่มครึ่งครับ ก็คงไม่สามารถที่จะขับรถกลับกาฬสินธุ์ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้จะทดลองนอนในรถ BYD Dolphin คันนี้นะครับ แล้วก็จะเปิดแอร์ในระดับหนึ่ง มาลองดูกัน นี่ครับ ชาร์จที่ EV Station Plus อาทิรุ่งโรจน์ ทางที่จะมุ่งหน้าออกไปจังหวัดยโสธร ตอนนี้แบตเตอรี่ชาร์จได้อยู่ที่ 85% นะครับ เราก็จะสตาร์ทเครื่องเอาไว้โดยเปิดแอร์อยู่ที่ระดับหนึ่งเบาสุด มาทดลองดูว่าการนอนในรถไฟฟ้าโดยการเปิดแอร์ด้วยจะสิ้นเปลืองไปกี่เปอร์เซ็นต์ รอชมนะครับ นี่ครับที่นอนของทอผู้เฒ่าในค่ำคืนนี้ 20 กรกฎาคม 2567 นี่ครับ พับเบาะลงมาแล้วก็ปูด้วยเสื่อนะครับ อุปกรณ์ที่สำคัญจำเป็นก็คือถุงนอนครับ แล้วก็มีหมอนหนึ่งใบ <laughs> มาดูว่าจะไหวไหม ตอนนี้ 23:44 น.มาดูว่าพรุ่งนี้เช้าแบตเตอรี่จะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ รอชมนะครับ ราตรีสวัสดิ์ พอถึงเวลาตี 3จากเวลา 5:44 มาถึงตี 3นี่ก็เป็นเวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงรู้สึกเย็นมากก็เลยต้องตื่นขึ้นมา ตอนนี้สรุปใช้ไฟจาก 85% ลงมาอยู่ที่ 80% 3-4 ชั่วโมงใช้ไฟไปอยู่ที่ประมาณ 5% พอสรุปได้ว่าการใช้ไฟของรถไฟฟ้าในการจอดนอนนั้นก็อยู่ที่ประมาณ 1-2% ต่อ 1 ชั่วโมงนะครับ อยู่ประมาณนี้ ปิดเครื่องปิดแอร์แล้วก็นอนต่อ เช้าแล้ว ที่ 5:30 น.ครับ สว่างแล้ว รถลาก็เริ่มออก ดูสภาพที่นอนของทอผู้เฒ่าครับ นอนแบบนี้เลยครับ ก็สรุปว่า BYD DOLPHIN น้องโลมาของเรา ก็พอนอนได้ครับผม ไม่แคบ แต่ว่าไม่สูงนะครับ ตอนลุกขึ้นนั่งเนี่ยก็หัวชนอยู่ ก็พอนอนได้ครับผม จาก 5 ทุ่มเปิดแอร์จนมาถึงตี 3หนาวก็เลยปิด นอนต่อมาถึงตี 5นี่คือสภาพจริงของนักท่องเที่ยวที่ใช้รถไฟฟ้า 100% นะครับ นอนตามปั๊มน้ำมัน ก็พอนอนได้ครับไปเดินทางต่อไป พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ